สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook dot com slash bigglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG dot com ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีความยินดีที่จะนำเสนอนาฬิกาของ OPPO รุ่นแรกนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ OPPO Watch นั่นเองครับ ใช้ Wear โอ เอส จากทาง Google ด้วยนะครับ กับราคาเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และจบอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Wearable ตัวนี้จะเด่นแค่ไหน และมีอะไรที่น่าสนใจ แบตเตอรี่จะอึดไหม และราคาที่จ่ายไปคุ้มค่าหรือเปล่า เราไปรับชมรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ แต่พูดกันก่อนนะ ตอนจบเนี่ย ผมไม่ได้จบที่ห้องนะครับ ผมจะไปจบที่สถานออกกำลังกาย เพราะว่าเราจะมาสรุปว่าเจ้าตัวนี้กับการออกกำลังกายจริง คุ้มหรือไม่ครับ
สำหรับภายในกล่องของ OPPO Watch นะฮะ ก็นอกจากตัวของนาฬิกาอย่างที่คุณได้เห็นนะครับ ก็จะมีนี่ครับสายชาร์จที่เป็นระบบ VOOC ด้วยนะครับ และข้างในเนี่ยครับ โอ้โห ถือว่าค่อนข้างตกแต่งได้ดูดีมากนะครับ ดูมีความหรูหรา แล้วก็เปิดเนี่ยก็คือยกไอตัวของด้านนี้ขึ้นมานะครับ ข้างในนอกจากสายชาร์จนะครับ ยังมีนี่ครับเป็นคู่มือ คู่มือมาให้นะครับ ก็เรียกว่าอ่ะมีมีประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับของ OPPO เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตาของเจ้า Smart Watch รุ่นนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร รูปร่างหน้าตา Design ของ OPPO Watch นะครับ มันก็เป็นทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งเทียบกับตัวของ Wearable นั้นก็จะคล้ายกับทางของค่ายผลไม้นั่นเองครับ ค่ายผลไม้นั่นก็คือ Apple นั่นเองครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ สี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ หน้าจอใหญ่มาก แล้วก็รองรับการทัชสกรีนนะครับ ทัชได้ค่อนข้างจะดีใช้ได้เลย แล้วก็ตัวสายนะครับเป็นแบบเรซินนะครับ ซึ่งสีเราได้รับมาเป็นสีดำนะครับ โดยฝั่งนี้จะเป็นตัวล็อกข้อนะครับ ส่วนการปรับระดับนั้นจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางด้านข้างนะครับก็จะมีปุ่ม อันนี้ถ้ากดค้างนะครับ ก็จะเป็นการเปิดปิดตัวเครื่องได้นะครับ เนี่ยจะเข้าเมนูนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนนี้จะเป็นการเข้าเมนูปกตินะครับ หรือ Enter ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นลำโพงนะครับ ไว้สำหรับที่จะคุยสายสนทนาได้ ข้างใต้นะครับ ก็จะมีตัวของ Heart Rate Sensor นะครับ แล้วก็มีตัวขั้วชาร์จมาให้นะครับ พร้อมกับตัวของปุ่มสำหรับกดเปลี่ยนสายนะครับ ซึ่งการกดนั้นกดแล้วก็สไลด์ออกข้างเหมือนกับทางของ Apple นั่นเองครับ แล้วไอ้ตัวชาร์จนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ เพราะว่าเนื่องจากไอ้ตัวนี้มันเป็น magnet นะครับ แค่ใส่ให้ถูกต้องวางเฉยๆ เนี่ยครับ แค่นี้ก็สามารถที่จะชาร์จได้แล้ว เรียกได้ว่าสะดวกมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับทางของ OPPO Watch และนี่คือวิธีการใส่ OPPO Watch ที่ถูกต้องนะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องเอาแขนของเรานั้นสอดเข้าไป แต่ทีเนี้ยคือเนื่องจากไอตัวล็อกนะครับ มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ มันทำให้ล็อกยาก คือถ้าสมมติล็อกโชว์อ่ะ มันล็อกง่าย เนี่ยล็อกแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าล็อกจริงนะครับ ยาก เพราะว่าอะไรเปล่า เพราะว่าหนึ่งนะครับ คุณจะต้องเอาแขนมาวางนี้นะครับ เอาข้อมาก่อน วางไว้อย่างนี้ จากนั้นปรับให้พอดีนะครับ ปรับให้พอดี เอาแน่นประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเดือยแบบที่เป็นเหมือน Apple Watch ก็คือว่าที่เป็นเป็นสอดลงไปแล้วล็อกที่หลังนะครับ เนี่ยล็อกได้แล้วนะครับ เอาไอ้ตัวข้อนี้มานะครับ ใส่มันเข้าไป นี่ใส่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยใส่ได้แล้ว เนี่ยผมใส่ OPPO Watch ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยครับ ส่วนฝั่งมือถือกันบ้างนะครับ ฝั่งมือถือนั้นก็จะมีแอปพลิเคชันที่ไว้คอยดูแลเกี่ยวกับตัว Smart Watch ตัวนี้ทั้งหมด สอง โปรแกรมด้วยกันนะครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ ตัวที่หนึ่งเป็นโปรแกรม Pairing แล้วก็เปิดให้มันใช้งานได้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ ตัวของ Wear โอ เอส นะครับ เราสามารถที่กด ตอนนี้คือไม่ได้เชื่อมต่อ เราก็สามารถที่กดเชื่อมต่อกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าปัดให้เลือกอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นการตั้งค่าของระบบปฏิบัติการมากกว่า ในฟีเจอร์ต่างๆเนี้ยก็จะเป็นการเข้า Account แล้วก็ดูแบตเตอรี่สถานะความจำนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วก็ Capture Screen หน้าจอได้ด้วย เรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียว แต่จากนั้นก็จะมี Type นะครับ เราสามารถที่จะกำหนด Type ก็คือการเลื่อนขวาเมื่อกี้นี้เราสามารถที่จะเอา Type ต่างๆนี้เข้ามาให้คุณเลือกได้ว่าคุณจะเอาอะไรเข้ามานะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็คือ HeyTap Health นะครับ ซึ่ง HeyTap Health นั้นน่ะ นอกจากเรื่องของการดูแลสุขภาพ มีโปรแกรมฟิตเนสมาให้ แต่ว่ามันจะเป็นแค่การวิ่งและการเดินเท่านั้นนะครับ แต่ตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือมันสามารถ add อุปกรณ์เพิ่มเข้าไปได้นะครับ เมื่อคุณ add เข้าไปอย่างเช่นตัวของ OPPO Watch เนี่ยนะครับ พอ add เสร็จปุ๊บเนี่ย กด continue กด continue แล้วก็เลือกว่าคุณใส่ข้างไหน เลือกวันเกิดของคุณนะครับ ก็เลือกตามตามที่คุณเกิดเลยว่าคุณเกิดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยโห นี่ แล้วก็เลือกเพศด้วยนะครับ แล้วก็เลือกส่วนสูงนะครับ ตามที่เราต้องการ มีการเลือกน้ำหนักอีก โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะฮะ พอเลือกเสร็จปุ๊บ ทุกอย่างมันเซตให้เราเป็นเรียบร้อยหมด เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง หนึ่ง Face Watch ครับ Face Watch ก็คือเราสามารถที่จะเลือกการแต่งตัวว่า สมมุติว่าเราแต่งตัววันนี้เป็นแบบไหน เราสามารถที่จะให้กล้องของมือถือถ่ายแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าปัดได้นะครับ ก็เปลี่ยนจากหน้าปัดนี้สมมติผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันรูปบอลลูนนะครับ เนี่ยก็จะเปลี่ยนบอลลูนละ หรือจะเอาภาพถ่ายของเรามาใส่ในตัวของ OPPO Watch ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับก็คือหน้าที่สองเป็นตัวของการ sync notification นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะ sync อะไรบ้าง อื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะ work out setting ก็คือตั้งค่าการเดิน การเผาผลาญเอาเท่าไหร่ มีเรื่องของระบบวัด heart rate อัตโนมัติว่า heart rate นั้นน่ะถ้ามันขึ้นสูงเกินเท่าไหร่เนี่ยมันถึงจะเตือนนะครับ ตัวนี้มีการบอกหมดนะครับ แล้วมันก็จะเตือนเราอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวนี้ก็อาจจะสูงไปนิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นการเตือนว่าชีพจรเราสูงเกินไปอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าสะดวกดีใช้ได้นะครับ เอาละนี่ก็คือเบื้องต้นของหน้าตาแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆของทาง OPPO Watch นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเวลาเราใช้งานจริงทั้งการออกกำลังกาย แล้วก็เรื่องราวของแบตเตอรี่นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ระบบชาร์จไฟขอพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นระบบ VOOC นะครับ ซึ่งมันชาร์จเร็วมาก ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มนะครับ แต่ว่าตัวนี้แบตเตอรี่จะอึดแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ และต่อไปนี้นะครับ หลังจากที่เราดูเรื่องของการออกกำลังกายไปแล้ว นี่คือฟีเจอร์ลับๆของเจ้าตัวนี้ครับ OPPO Watch หนึ่ง ถ้าเกิดสมมติคุณต้องใส่อาบน้ำนะครับ คุณลาก notification มา เห็นรูปนิ้วนี้ไหมครับ พอกดปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็น Aqua Mode ถ้าเรากด Got it นะครับ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะทัชสกรีนไม่ได้แหละ กดตรงนี้ก็ไม่ได้ กดนี่ก็ไม่ได้นะฮะ จะต้องกดปุ่มปุ่มนี้นะครับ ปุ่มด้านบนนี้เท่านั้นในการปลดล็อกนะครับ วิธีการปลดล็อกก็ง่ายๆครับ กดค้างไว้ รอจนกว่ามันจะขึ้นนะครับเนี่ยกดอีกทีหนึ่งนะครับตืดนี่ปลดล็อกแล้วเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้นะครับ ส่วนการออกกำลังกายผมแนะนำว่าหลังจากที่คุณได้ดูกราฟิกอะไรต่างๆที่ผมได้บรรยายไปแล้วว่ามันทำงานอย่างไรนะครับคำแนะนำของผมคือใช้ตัวของ Google Fit ดีกว่าครับ เพราะว่าโปรแกรมมันเยอะกว่า แต่ว่าถ้าถามว่าไอตัว Activity ตัวนี้เป็นไง โอ้โห ก็บอกว่าถ้าเรามีการจับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Google นะครับ หรือว่าตัวของทาง HealthTap นะครับ ก็จะมีการบอก อันนี้ก็จะมีการวัดการนอนได้ด้วยนะครับ ซึ่งการนอนนั้นก็ถามว่าแม่นยำไหมก็โอเคนะ แต่ว่าพอดีผมไม่ได้ใส่นอนนะครับ ก็เลยมีขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ในตัวของ noti ต่างๆเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ยังมีข้อมูลที่บอกได้ครบนะครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นี่สำคัญมาก อันนี้ผมได้ใช้งานประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆแล้วนะครับ ก็หลังจากใช้แบตไปต่อเนื่องต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ย ก็พบว่ามันก็อึดขึ้นนะ แต่ถามว่าเมื่อเทียบกับ Smart Watch ที่เป็นสายออกกำลังกายโดยแท้ทรูนะครับ ตัวนี้ก็ทำใจครับว่ามันก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งวันครึ่งนะครับ แล้วก็ มันจะมีเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธอะไรเงี้ย ถ้ามีการเชื่อมต่อบลูทูธบ่อยๆ มันก็จะกินไฟนั่นเอง ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มันก็จะกินไฟน้อยกว่า อย่างเห็นได้ชัดครับ ส่วนเรื่องของความไวของทัชสกรีนคือไว ไวจริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือระบบชาร์จไฟค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะว่ามีระบบ VOOC ของ Smart Watch ด้วยทำให้การชาร์จไฟนั้น วางไว้แป๊บเดียวเต็มแล้วครับ
สำหรับการใช้ออกกำลังกายนะคะ ก็มีข้อมูลบอกได้ค่อนข้างครบ อันนี้เป็น Google Fit นะครับ ซึ่งจะบอกเวลา Heart Rate แล้วก็เรื่องของการเผาผลาญได้ แต่ถ้าสมมุติเป็นการวิ่งทั่วไปนะครับ จะสามารถที่จะบอกเรื่องของ จี พี เอส ได้ อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือของ HeyTap นะครับ ก็สามารถที่จะบอกเรื่องของความเร็วในการเดินการวิ่งอะไรเงี้ยต่างๆได้นะครับ ซึ่งข้อมูลต่างๆนั้นก็สามารถที่จะรายงานผ่านมือถือได้โดยตรงนะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีเหมือนกัน แล้วเรื่องแบตเตอรี่เป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับเรื่องของการกันน้ำนะครับ OPPO Watch นะครับ กันน้ำได้แบบใน ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ซึ่งสามารถกันน้ำได้ดี แล้วก็สามารถใส่ลงน้ำได้นะครับ แต่ว่าใส่ว่ายน้ำไม่ได้ อย่างไรก็ตามแนะนำว่า อย่างไรก็ตามแนะนำว่าให้เปิด Aqua Mode ไว้นะครับ เมื่อเวลาโดนน้ำ เพราะว่ามันสามารถที่จะป้องกันไม่ให้น้ำมันทัชที่หน้าจอได้นะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ยาวนานสุดอยู่ที่วันครึ่งนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าสมมติจะอยู่นานกว่านั้นก็ต้องเปิดตัวของ power saving นะครับ ซึ่งมีฟีเจอร์ดังนี้
สำหรับโหมดนี้นะครับก็คือโหมด power saving นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดพลังงานเหลือน้อยหรือว่าคุณต้องการให้มันประหยัดพลังงานนะครับ ก็สามารถที่ดูได้ มันสามารถวัด heart rate วัดก้าวเดิน และก็บอกเวลาตามหน้าปัดแบบนี้ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าปัดได้ไหมเอาเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้หมวด สาม อันนะครับ แต่ว่าหน้าปัดนี้ถือว่าครบเครื่องมากที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะปัดโหมดอื่นๆได้นะครับ มันก็จะสามารถที่จะอยู่ได้นานมากพอสมควร
ส่วนเรื่องการชาร์จนั้นแทบไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เพราะว่าตัวของ OPPO Watch นะฮะ OPPO Watch ก็ให้ตัวของระบบชาร์จเร็วเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะทำให้การชาร์จนั้นเสร็จได้เร็วมากขึ้น เพียงแต่ว่าเวลาที่ผมใช้งานจริงนั้นน่ะ ผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้แค่วันครึ่ง คือมากที่สุดแล้วเท่าที่ผมใช้มานะครับ ก็อาจจะเป็นข้อเสียของมันอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ทั้งนี้อาจจะต้องรอเฟิร์มแวร์ในการอัปเดตต่อไป ซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับ OPPO Watch นะครับ Smart Watch รุ่นแรกของทาง OPPO นั่นเองครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เพราะว่ามันมีฟีเจอร์ทั้ง Google Fit แล้วก็ทางของ HeyTap นะครับ ซึ่งสามารถที่จะมีโปรแกรมมากมาย แล้วก็ยังสามารถ custom ตามการแต่งตัวของเราได้ เพราะว่ามันมีหน้าปัดที่ดูดีมากมายเลยทีเดียว และก็ยังมีข้อที่ต้องปรับปรุงเช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือการใส่ของมันยาก แล้วก็แบตเตอรี่ของมันไม่อึดนะครับ ก็คืออยู่ได้ สอง วันสูงสุดแล้ว แต่ว่าถ้าอยากปรับให้เป็น power saving mode ก็สามารถที่อยู่ได้นานขึ้นอีกระดับหนึ่ง แต่ถามว่านานระดับไหนก็ สิบสี่ วันนะครับ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งถ้าไปปรับปรุงให้มันสามารถที่จะวิ่งหรือเดินตามเราอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ โปรแกรมออกกำลังกายเล็กน้อยเนี่ยก็ถือว่าจะเหมาะสมมากกว่านี้ครับ ส่วนราคานะครับอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่างกันที่ขนาดเท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถใส่ซิมได้เป็นรุ่นบลูทูธเพียงอย่างเดียวนะครับสำหรับในประเทศไทย ส่วนรุ่น แอล ที อี ลุ้นกันต่อไปว่า OPPO จะเอาเข้ามาหรือเปล่า ก็ลุ้นยากอยู่เหมือนกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้า ซึ่งจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นต้องติดตามในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ข้างล่าง แล้วก็ใครสนใจ OPPO Watch ลิงก์ข้างล่างผมก็แปะไว้ให้เรียบร้อย สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับ